With <laughs> uh the <-huh. laughs> how? How? Uh -huh. oh. <laughs> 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 <We're laughs> do okay, okay, บันดาคนยากคนจนอหารกันวันวันนี้อะไรคะข้าหมูกับข้าวเหนียวทำได้ยังครับทำไม่ได้มันคือโซนอาาโอเคริน ข้าวทุกจานข้วพอแล้วไม่ไหวไม่ไหวอินเป็นไรอินใหญ่อินเป็นไรเป็นผุจ้าทำท่าด้วยทำท่าด้วยอินเป็นเป็นไรอ่ะจ้าแดีมาก